นะฮะพรรคมันก็เสื่อมเสียจากการที่ไปด่าทหารช่วงที่ทหารเขาปกป้องประเทศพูดอะไรก็ไม่คิดนะในขณะที่เขาเสียสละปกป้องประเทศเสือกไปจับผิดเสือกไปเล่นงานเสือกไปซักฟอกนะครับวันๆทำหาอะไรเห่าไปเรื่อย นะฮะพอเห็นทหารเด่นเกินหน้าเกินตาก็บอกว่าอะไรก็บอกว่าอยากให้จบไวๆนะครับเพราะว่าทหารอยากจะเป็นฮีโร่มึงลองไปเป็นฮีโร่แบบทหารไหมมึงไปอยู่แนวหน้าไหมเผื่อมึงจะได้เป็นฮีโร่แล้วนะฮะก็เลย นะฮะส้มก็เลยดิ้นทุรนทุรายในการที่จะต้องรีบหาเสียงพี่ต้องเข้าใจนะครับพี่ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะมันไม่สามารถที่จะเพิ่มคุณค่าตัวเองได้นะครับมันก็เลยต้องไปพยายามหาเรื่องกวนส้นตีนคนอื่นเขานะฮะมันก็เลยต้องไปด้อยค่าคนอื่นเขาไม่เว้นแม้แต่กองทัพนะฮะล่าสุดไม่มีอะไรจะเล่น นะครับผมนะฮะคือ ภรรยานะฮะของเสี่ยหนูนะครับหยอกกับสื่อนะฮะหยอกกับสื่อด้วยหน้าตาผมก็ไม่ได้ว่าขึงขังอะไรนะครับทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังเลย นะฮะ นะครับแล้วก็บอกว่าจำไว้แล้วนะจำไว้แล้วนะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับ ไอลิซ่าไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะฮะ ลิซ่าพรรคส้มนะฮะสสลิซ่าเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรจะเล่นไงคือมันไม่มีอะไรจะเล่นไงนะครับมันก็เลยบอกว่าภริยานายกอะหยอกสื่อนะฮะถึงแม้ว่าจะใช้น้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความคุกคาม โอ้โหแม่นักจิตวิทยา นะฮะแม่นักภาษากาย แฝงไปด้วยความคุกคาม นะฮะคุกคามมึงหมดแหละ นะครับตอนลุงตู่อภิปรายบนสภาถ้าจำกันได้นะลุงตู่ก็บอกว่า ต้องขออภัยคุณช่อคนสวยมึงก็บอกลุงตู่คุกคาม อีเวน นะฮะโอ้โหคุกคามพ่องมึงอะนะครับกูงงมากเลยบอกว่าทำไมใจร้ายกับท่านนายกจังนะฮะ ไอ้ห่าบอกคุกคาม นะจำได้ไหมฮะลุงตู่บอกว่าช่อคนสวยมันก็บอกลุงตู่คุกคามลุงตู่กูงงเลย นะฮะแต่พอมีประชาชนไปวิจารณ์ นะครับกับถูกอมรรัตน์คุกคามถึงบ้านถึงที่ทำงาน นะฮะ กับถูกป้าเจี๊ยบคุกคามถึงบ้านถึงที่ทำงาน นะฮะ แค่นั้นเอง นะครับแต่เรื่องนี้มึงไม่พูดมึงไม่บอกมึงไม่ มาร้องอ่ะไอ้นักสิทธิไปอยู่ไหนของมึง นะฮะกูงงมากเลย มึงไปดูท่าทีคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ ที่คุยกับสื่อ นะฮะเวลาตอบคำถามสื่อนะฮะ ยิ่งกว่าภรรยานายกอนุทินอีกนะครับซึ่งกูว่าภรรยานายก ของนายกหนูเนี่ยนะครับเบามากนะฮะกับการที่จะซึ่งผมว่ามันปัญญาอ่อนนะพี่ นะครับเหมือนไม่มีอะไรจะทำเหมือนไม่มีอะไรจะเล่นนะครับขอบคุณนะครับพี่อาร์อินดี้นะครับผมนะฮะ นะฮะแต่ต้องเข้าใจนะครับพี่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเอาทุกทาง นะครับเพราะเหลือเวลาไม่มากแล้ว นะฮะพรรคมันก็เสื่อมเสีย นะฮะจากการที่ไปด่าทหารช่วงที่ทหารเขาปกป้องประเทศ นะครับพูดอะไรก็ไม่คิดนะในขณะที่เขาเสียสละปกป้องประเทศเสือกไปจับผิดเสือกไปเล่นงานเสือกไปซักฟอก นะฮะกูงงมากเลยแล้วชีวิตมึงก็ไม่ได้ทำหาอะไร นะครับวันๆทำหาอะไรเห่าไปเรื่อย นะฮะพอเห็นทหารเด่นเกินหน้าเกินตาก็บอกว่าอะไรก็บอกว่าอยากให้จบไวๆนะครับเพราะว่าทหารอยากจะเป็นฮีโร่ มึงบอกว่าทหารอยากจะเป็นฮีโร่มึงลองไปเป็นฮีโร่แบบทหารไหมมึงไปอยู่แนวหน้าไหมเผื่อมึงจะได้เป็นฮีโร่ นะเขาอยากเป็นฮีโร่จนเขายอมสละตัวเองเพื่อไปอยู่ชายแดนก็สมควรให้เขาเป็นฮีโร่ครับ นะฮะแล้วมึงเป็นหาอะไรอะฮีโร่เหรอ มึงไม่ได้เป็นฮีโร่หรอกมึงฮีโบ นะฮะโบแล้วนะครับโบทั้งฮีโบทั้งสมองมึงอะโบหมดแล้ว นะคือคิดอะไรไม่ได้แล้ว นะครับมึงลองไปเป็นดิฮีโร่เนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะทหารเขาบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นฮีโร่คุณก็มานะครับคุณก็ไปได้คุณก็ไปอยู่แนวหน้าเลย นะฮะไปอยู่แนวหน้าเลยคุณไปถ่างขาแก้ผ้าเต้นอยู่หน้าชายแดนก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร พรรคประชาชนของพวกเราเอาจริง ถ้าวันไหนที่เรามีอำนาจรัฐซึ่งไม่น่ามีวันนั้น มีเราไม่มีเทามีไทย มีเราไม่มีเทาไม่มีไทยเทาไม่เป็นเห็บกัดกินประเทศอย่างแน่นอนขนาดไม่เป็นเห็บกัดกินประเทศแต่ตอนนี้มึงยังเป็นเห็บกัดกินเกาะกินประชาชนอยู่เลย นะฮะ มึงจะบอกว่าไม่เป็นเห็บครับทุกวันนี้มึงก็เป็นภาระครับของประเทศชาติครับมึงแดกภาษีประชาชนครับนะฮะแต่มึงเคยทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างไหมครับ วันๆมึงก็ไปนั่งจ้องตา รับรู้ความรู้สึกแล้วก็บอกว่าการรับฟังปัญหามากๆประชาชนอยากจะให้ไปรับฟังปัญหาเขาไม่ได้อยากให้มึงมารับฟังปัญหาเขาอยากให้มึงมาแก้ปัญหาไอ้เวร ถ้ารับฟังปัญหาเนี่ยฟังปัญหามันมีเยอะแล้วคนฟังมันมีเยอะแล้วเขารอคนแก้ นะครับแล้วเขาก็เชื่อมึงเพราะว่ามึงหาเสียงไว้ใหญ่โตมากมายอลังการอย่างกับจักรวาล นะฮะแต่พอไปทำจริงๆเนี่ยนะครับนะฮะมึงทำผลงานได้เท่า ปิแมว นะฮะเล็กไปกว่านั้นคือหอยมด นะครับเคยเห็นหอยมดไหมครับผมก็ไม่เคยเห็นครับ เทาหมดทุกอย่างที่มึงมองอะเทาหมด นะฮะนะครับมันก็เทาหมดแหละนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาไว้อะไร นะครับพอเขาไว้อะไรเนี่ยเขาก็ต้อง drop สีลงไม่ให้ฉูดฉาดมันก็เลยเทาไปหมด เห็นไหม ไอ้พวกเนี้ย นะฮะไอ้พวกเนี้ย มันแฝงไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย นะฮะ พี่รู้ไหมว่าแท้จริงแล้วไอ้คำว่ามีเราไม่มีเทามันคืออะไร แล้วมันเอามาพูดช่วงนี้นะ มันเอามาพูดช่วงที่ พระพันปีหลวง เสด็จสวรรคต แล้วทุกอย่างต้องเป็นสีเทาไปหมดทุกอย่างต้อง drop ลง แล้วมันก็ตีใช้โอกาสนี้ในการพยายามพูดถึงมีเราไม่มีเทา มันกำลังจะบอกว่า ถ้าเป็นพรรคมันเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ มันจะเปิดสีฉูดฉาดให้เต็มที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมถึงบอกว่าในยะคำพูดมันแฝง นะฮะ ทำไมมันต้องเน้นมากเลยมีเราไม่มีเทา ไม่มีไทยเทา ในขณะที่ช่วงนี้ทุกช่องทุกสื่อ เป็นสีดำเทากันหมดเพราะต้องการไว้อะไรแต่มึงบอกว่า ไม่ควรจะต้องไว้อะไรงั้นเหรอ นะฮะผมไม่รู้นะผมอาจจะคิดมากไปก็ได้แต่ว่าผมก็แค่ มาพูดเผื่อพี่จะคิดเหมือนผม นะฮะเหมือนพี่จะคิดเหมือนผมผมก็ไม่รู้ นะครับ คือมันมาพูดในช่วงนี้แล้วพูดบ่อยมากพี่เห็นไหมมีเราไม่มีเทามันพูดบ่อยมากจนแม่งเอามาเป็นนโยบายพรรค และช่วงนี้เขาไว้อะไร สีทุกสีต่างๆเขาก็ drop ลงเพื่อเป็นการแสดงความไว้อะไรใช่หรือไม่ นะฮะแล้วพูดไม่จบด้วยแล้วก็บอกว่าไม่มีไทยเทา นะฮะ มันไม่ได้สำเนียดครับ มันถึงไม่น่าอยู่ในแผ่นดินนี้ได้ นะฮะ ก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมมโน 100% นะฮะไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ผมก็แค่สังเกตแล้วผมก็สงสัยก็แค่นั้นเอง นะฮะว่าทำไมมันเอามาพูดในช่วงนี้บ่อยเกินไป นะฮะ มีเราไม่มีเทานะครับนะฮะเดี๋ยวก็มึงก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ นะฮะ <coughs> อ๋อใช่ครับพี่พวกมันไม่ได้มีขาวปนอยู่แล้วครับ นะฮะมันไม่มีขาวปนอยู่แล้วครับนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปนะครับไม่ได้การันตีว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะผมไม่รู้ความคิดพวกมันหรอก นะครับผมไม่รู้ความคิดพวกมันหรอกนะครับผมแค่อ่านจากการกระทำ แค่พยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ว่า นะฮะทำไมแม่งพูดกันบ่อยจังพูดกันถี่จังขยันพูดกันชิบหายนะฮะ เนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามันกล้าที่จะหมิ่นพระเกียรติ <coughs> นะฮะ เวลาพวกมันตุยไปหรือพวกมันตุยไปผมก็ไม่เสียใจครับก็แค่นั้นเองนะผมรู้สึกว่าสมควรแล้วเพราะว่า เราควรจะต้องเสียใจให้กับคนที่สร้างคุณงามความดีกับประเทศชาติ นะฮะ <coughs> การจากไปทุกครั้งการไว้อะไรมันคือวัฒนธรรมสากล ที่ไว้อะไรให้กับคนที่มีผลงานคนที่สร้างผลงานคนที่ทำคุณงามความดี นะฮะ เราจะไม่ไว้อะไรให้กับคนที่ วันๆมาชู3นิ้วแล้วก็มาอดอาหารตุยอย่างเงี้ยไร้ค่า นะฮะพูดให้มีสาระหน่อยถ้าไม่มีสาระพี่ก็ออกไปแค่นั้นเองครับ นะแค่นั้นเองครับนะครับพี่ฟังผมตั้งแต่แรกหรือเปล่า นะฮะ นะครับผมพูดไลฟ์สดวันหนึ่ง2 ชั่วโมงพี่ฟังผมตั้งแต่แรกหรือเปล่า หรือพี่เพิ่งมาฟัง นะครับ แล้วที่ผมพูดเนี่ยนะฮะถ้าพี่จับสาระไม่ได้พี่ก็ไปฟังช่องอื่นพี่ไปฟังด้อมส้มก็ได้ ไปฟังด้อมส้มก็ได้ประเทศไทยต้องมีประชาธิปไตยเราก็ต้องคนเท่ากันเสรีภาพคนต้องเท่ากันคนต้องเสมอภาคกันต้องมีพลาดอนภาพมีเสมอภาพนะฮะมีเสรีภาพนะครับมีทุกคนภาพ มึงอะไรกันนะ มึงเสรีอะไรกันบ้าบอ ปัญญาอ่อน นะฮะ มึงเข้ามาเล่น TikTok เนี่ยมีใครห้ามมึงเข้ามาไหม นะฮะมึงเข้ามาห้องกูเนี่ยมีใครห้ามมาเข้าไหม นะครับประเทศไทยไม่ใช่เกาหลีเหนือ มึงอยากดู Netflix มึงอยากดูดิสนีย์มึงอยากดูหนังเรื่องอะไรมึงก็ดู นะฮะใครห้ามมึงอะ ใครไปกดขี่มึงหรือเปล่า มึงมองว่าช่องนี้ไม่มีสาระก็ไม่มีสาระก็แค่นั้นเอง ก็เลื่อนผ่านไปไปดูช่องที่มันมีสาระก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไม่ได้เคยบังคับเลย นะฮะ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังแค่นั้นเอง นะฮะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับนะฮะขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ คุณช่อพนิกาบอกว่า นะครับภาพตลาดหุ้นไทยทุกวันนี้แทบจะกลายเป็นตลาดหุ้นเทา นะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายไปว่าเกิดการฟอกเงินมากมาย นะครับเนี่ย แม่งพูดกันอีกแล้ว นะฮะแล้วก็มาเป็นทีๆนะวงเล็บเกิดการฟอกเงินมากมายไอ้คำความหมายแรกมึงอะนะฮะแทบกลายเป็นตลาดหุ้นเทา นะครับมึงเคยเล่นหุ้นเหรอมึงมีบัญชีหุ้นเหรอช่อ กูบอกแล้วว่าถ้ามึงมีหลักฐานการฟอกเงินเนี่ยมึงเอาไปนำเสนอเลยมึงจะรออะไรอ่ะ พวกมึงไม่ต้องรอรัฐบาลเลยเพราะนี่คือโอกาสให้มึงสร้าง ความได้เปรียบ นะฮะเพราะฝ่ายค้านสามารถที่จะจับได้ว่าใครฟอกเงินในตลาดหุ้น ฝ่ายค้านสามารถที่จะจับนักการเมืองที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์ได้ นี่คือผลงานสุดยอด ทำไมมึงไม่ถึงไม่ทำกันมึงรออะไรกัน นะ บอกกันจะมีนายกไว้ทำไมเอ้าก็นี่ดีแล้วยิ่งมึงทำทุกอย่างให้เป็นที่ประจักษ์เนี่ยก็ยิ่ง